สวัสดีครับทุกคน ในขณะที่ผมอัดคลิปเกม Subway Surfers อยู่นั่นนะครับ มีเกิดปัญหาปัญหาหนึ่งขึ้นครับ ทีนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ยไอ้จีไดเนี่ยมันจะชอบวิ่งขึ้นมานอนกับผมนะครับผมแล้วทีนี้มันก็ขึ้นไปนอนบนหัวที่นอนนั่น ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมต้องปิดประตู ถ้าผมไม่ปิดมันก็จะขึ้นไปนอนด้วย จริงก็ไม่อยากให้มันขึ้นมานอนสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะพาเห็บขึ้นมา เมื่อกี้ครับ ผมเห็นเห็บในมุ้งผม เท่านี้เลย ไอ้เหี้ย โอ้โห ดีมันไม่เข้าหูเหมือนผมตอนเด็กๆตอนเด็กๆผมเคยโดนเห็บเข้าหูครับ คือเป็นอะไรที่ทรมานมาก คือไอ้ตรงนี้ก็ใช่เว้ยเนี่ยเนี่ยดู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 โหกล้อง แล้วทีลงมาดูตรงนี้ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่นะ มันจะมีแบบ มันเนียนไปกับรอยอะไรสักอย่างเลยนะครับผม มุ้งก็ขาด โอ้โห เนี่ยดูดิ ไอ้นี่ก็ใช่เนี่ย โอ้โห ไอ้จีเดมันมานอนตรงเนี้ยเนี่ย แล้วเห็บมันเข้า แล้วมันมีรูตรงนี้ทุกคน โอ้ยแม่เจ้า ถือว่ามันยังดีนะที่มันไม่แบบไม่ลามมาไอ้นี่ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ใช่ มันลามมาจริงๆด้วยว่ะ แถวนี้จะไม่ค่อยมี เดี๋ยวกำจัดมันก่อนแบบน่าโมโหมากครับ นั่นตรงผมโมโหสุดเลยนะเว้ยแบบตื่นเช้าๆมาหกโมงเช้า โอ้ เสียบรรยากาศ เพราะว่ารวบมุ้งทีเดียวเลยฮะ ส่วนถ้าถามว่าใต้เตียงมีไหมผมบอกเลยว่าครับ ขึ้นปุ๊บโดนมุมแดกปั๊บแน่นอนครับ แล้วก็จะไต่เตียงขึ้นมา มันจะไม่อยู่ตรงที่นอนไหมผมบอกเลยครับว่า สำหรับที่บ้านผมคือไม่ครับ <laughs> มันก็มีปัจจัยหลายอย่างแล้วเห็บโอ้โหมุ้งขาดแล้วมันก็ <laughs> น่าเศร้ามากเลยครับ ตรงนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ไหลเข้ามายันนี่ก็โดนสังเวยไปดิ เอาละครับ เรามาสำรวจดูเห็บกันหลังจากที่เราซักผ้าเสร็จนะครับ ว่ามันจะมีเห็บ เยอะไหมนะ โอ้โห ตรงนี้แม่งเปิดมาเจอเลยเว้ย อืม เห็บเล็กเห็บน้อย อยู่เยอะกันเลยทีเดียวครับ สองตัวเลย เนี่ย มันไต่เลยขยี้มันแล้วมันตายไหม โอเคแน่นิ่งไปแล้ว ตายยากมาก คือซักในทางปั่นไม่ตาย แต่อันนี้น่าจะ นี่ตายไหมอันนี้น่าจะตายแล้วล่ะ ไฮไลท์และทีเด็ดครับผม ไอ้ตรงนี้ที่มันเข้ามาเนี่ย มาดูซิ จำนวนประชากรมันมีกี่ตัว ยี่ มันไส้ กำลังไต่อยู่เลยเหรอจ๊ะ หืม มากับหมาตัวปัญหา ไอ้หมาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงครับ ขึ้นมานอนกับคน บนบ้าน ช่างน่าโมโหเสียจริงๆ คือแบบท้อใจจริงๆ คือมาถ่ายคลิปเนี่ยไม่ใช่ว่ามาประจานตัวเองนะ คือจะบอกว่าไอ้ที่เห็บเข้ามุ้งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรนะครับผม ก่อนเนี่ยเจไดเนี่ย มันจะชอบขึ้นมานอนใต้ตีนผมนะครับผม วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกขึ้นหลายเดือนแล้วนะ หลายเดือนมากนะครับผม ประมาณสองเดือนกว่าๆเลย มันมานอนบนหัวผม เอ่อ มันแอบขึ้นมา มันปีนเกลียว ไม่รู้สิ ไม่รู้ คือปกติมันจะนอนใต้ตีนผม แล้ววันนั้นอ่ะ ผมไม่รู้สึกตัว มันก็เลยขึ้นมานอนบนหัวผมซะเลยนะครับผม ไอ้เหี้ยนี่ แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ขึ้นมานอนแล้วนะครับผม คือผมก็นอนไปปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร จนเมื่อเช้านะครับ ผมกำลังอัดคลิปเกม Subway อยู่ แล้วอยู่ดีๆเห็บ เห็บแม่งไต่โทรศัพท์ผมเว้ย ผมก็เลย เอ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ตกใจ แล้วมันมาได้ไงนะครับ เดี๋ยวนี้ไอ้เจไดมันไม่ได้ขึ้นไปนอนบ้านผมแล้วนะครับ พูดตรงๆ คือเปิดไปมันก็ไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่เห็นรอยเท้ามัน เพราะว่า ปกติแล้วพื้นมันจะเปียกๆใช่ไหม พื้นมันจะเปียกๆ มันจะมีน้ำ มันจะมีแบบ ตมอะไรเงี้ย ไอ้เจไดเนี่ยมันสกปรกมาก คือมันเหยียบตม มันก็จะขึ้นบ้านผม เมื่อก่อนนี่คือถูพื้นกันแบบโอ้โห แล้วคือมันมา มา มากับเห็บด้วยไง เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันไม่มีรอยเท้า เมื่อก่อน ไม่เห็นร่องรอยว่ามันนอน ไม่เห็นร่องรอยดินที่มันนอนอยู่ ปกติมันนอนแล้วมันจะมีดินอะไรเงี้ย พอผมเปิดมุ้ง เปิดมุ้งหา เห็บ เห็บแม่งเต็มเลยครับผม มันแบบ มันไม่ได้อยู่แค่ไอตัวมัน มัน มันอยู่กันเป็นลูก มันอยู่กันเป็นอาณาจักรเลยอะ คือแบบ โอ้โห what the fuck ไม่ใช่มันอยู่บนหัวผมด้วยเหรออะไรเงี้ย คือผมนี่แบบ หืม อาบน้ำสาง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 ออก สกปรก สกปรกสัตว์อะ เออ พูดใช้คำนี้ได้เลย ท้อใจนะ กว่าจะรู้ก็คือมันได้แพร่พันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมตอนนี้ผมเอาผ้าเอาอะไรมาตากทั้งหมดเลยแบบทำลายล้างเผ่าพันธุ์มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรื่องเห็บเยอะมากนะ แล้วกำจัดออกจนหมดไปนะครับ โอ้โห กว่าจะกำจัดหมดที่ใช้เวลาจนเที่ยงยี่สิบแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ เล่าที่มาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีอะไรจะลง ก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนประจานตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่ ประจานหมาตัวเอง นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนละ บ๊ายบายครับ